แบบฝึกกองหน้าตอนที่ สิบห้า ยิงมุมแคบ เบียดเสาเขย่ารังแตน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อันดับแรกวางกรวยตามภาพเลยครับ แบบที่หนึ่ง ยิงทางด้านขวาของประตูให้ยิงด้วยเท้าซ้ายโดยให้พยายามยิงเข้ามาในช่อง ระหว่างกรวยที่สมมุติว่าเป็นผู้รักษาประตูกับเสาประตู พยายามคำนวณความเร็วของบอลที่ส่งมาและใช้ความเร็วในการวิ่งให้สอดคล้องรวมถึงการวางเท้ายิงประตูด้วย ควรมีการให้สัญญาณกับผู้ส่งด้วยเช่นการผายมือการให้เสียงหรือการพยักหน้าเป็นต้นเพื่อให้เวลาความสอดคล้องหรือ timing ระหว่างผู้ส่งบอลกับผู้ยิงประตูนั้นสัมพันธ์กัน แบบฝึกต่อมาคือการยิงทางด้านซ้ายของประตูให้ยิงด้วยเท้าขวา เน้นให้เข้ามุมแคบระหว่างผู้รักษาประตูกับเสาประตูเช่นกัน ฝึกด้านละ ห้าถึงสิบ ลูกเน้นความแม่นยำก่อนแล้วจึงค่อยเพิ่มความรุนแรงในการยิงประตูเข้าไป พักระหว่างฝึกแต่ละลูก สามสิบถึงหกสิบ วินาที สำหรับการฝึกในวันนี้สังเกตเห็นว่ามีรังแตนอยู่ที่สามเหลี่ยมของประตูดังนั้นคำนึงถึงความปลอดภัยในการฝึกซ้อมกันด้วยนะครับ ตอนแรกก็ขำๆไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแต่ลูกนี้อัดเข้าไปสามเหลี่ยมเต็มๆโดนไล่ล่าเลยครับ วิ่งกระเจิดกระเจิงเลยครับรออะไรวิ่งหนีไปได้สักพักหลังจากเหตุการณ์สงบลงก็เป็นเหตุการณ์
สถานการณ์ต่อแตนวันนี้
พร้อมจะ
ดังนี้ครับ
ออกมาใส่อย่างเดียวเลย
ครับตอนนี้
นั่นน่ะนั่นนั่นนั่น
มาครับ นะครับ
โดยตรงเลยมันอ่ะ
ตอนนี้นะครับ อะไรนี่เขาต่อหรือแตนนะ
แตนแตน
นะครับได้มากระทำรังนะตรง สามเหลี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับแต่ระวังนะครับปัญญาพัฒน์ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะ
สองตัวน่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ บินวนอยู่นี่นะฮะ
สามตัว สาม
อยู่ตรงสามเหลี่ยมเลยนะครับ งุดงัดงุดงัดกันใหญ่เลยครับนี่ นะครับเพราะนั้นอันตรายมากครับการมาซ้อมบอลนะครับ นะวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับสวัสดี
ไปกัน